คือหนูก็ขี่รถกลับจากร้านปกติ ก็นิดนึง
ได้ไง
ไม่คือหนูคือมันตก หนูแบบว่าคิดว่าเป็นแมวไงหนูก็เลยต้องแต่หนูไม่นั่นแหละหนูก็เลยบอกให้พี่อ่านบอกว่า
แล้วก็อะไรไปเจอจะไหนครับไปไหนมาครับ
ก็ ไปนั่งดื่มมา
อืม
ไปนั่งดื่มมาใช่
เผอิญหนูปวดฉี่แล้วฉี่ข้างทางค่ะ
หนู
ขับรถผ่าน
เห็น ขับรถผ่านแล้วก็หนูเห็นกระเป๋ามันดิ้นไง
เห็นกระเป๋า อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงศาลาเขาวางไว้ตรงศาลาค่ะ
กระเป๋ามันอยู่ไหน อืม เห็นนี่นึกว่าผิดสังเกตเลยจะลงมาดูกัน
ใช่หนูก็นึกว่าหนูก็นึกว่าแมวเขาเอามาปล่อยอย่างนี้ไงหนูก็เลยืกลับรถกระทันหันเลย
อ ม อืม
พอกลับรถเสร็จ หนูก็ลงรถแล้วก็ไปดูแต่ยังไม่ได้เปิดยังไม่รู้ว่าเป็นเด็กนะ
อืม
หนูก็ไปเปิดแต่หนูก็ไม่กล้าไงหนูก็เลยบอกให้พี่เขาเปิดดูใช่
อืมให้เพื่อนเขาเปิดดูก็เจอเด็ก
แล้วพอดีพี่ใช่พี่เขาก็เอากระเป๋าออกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเด็กก็กลิ้งออกมาอย่างเงี้ย
อ
อืมื
ม
หนูก็ตกใจก็ตื้นตันไงทำอะไรไม่ถูกก็เลยแบบ
อืม
พอตายแล้วยังไงก็เลยพามาพาอุ้มเด็กเข้ามาลาแต่เด็กเขาบอกว่าห่อผ้าหมดเลยนะหัวห่อทั้งหัวห่อทั้งอย่างนี้เลยอะ
เด็กยังร้องอยู่นะฮะไอ้แอะหนึ่ง
เด็ก เอาแอะแอะแอะอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายที่เจอ
ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไรแต่พอเอามาเปิดดูที่ร้านเป็นเพศชาย
เออเออ เป็นเพศชายอืมฮะ
ใช่ ผ้าเขาก็อยู่ข้างใน
ฮะ
อืม
เนี่ยเขาห่อผ้าอย่างเงี้ยมาค่ะ
อ๋ออันนั้นเป็นผ้าเสื้อผ้าเด็กหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่น่าจะเป็น เสื้อ
แล้วเด็กวางอยู่บนในนี้เลยใช่ไหมฮะ
เขาเอาห่อไว้แล้วก็เอาไว้ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
เราผ้าลายสก๊อตห่อเนาะ
อ๋อ
หนูก็ยังไปดมกลิ่นยังมีกลิ่นน้ำหอมอยู่เลย
อ๋อ
ใช่
ฮะ อ๋อ อยู่ในถุงนี่เลยนะครับ
จับตามห่อ ตัวผ้าห่อในถุงสี
อะไรนะคะ
เอาผ้าห่อเลย
ฟ้าเนาะ อืม
ผ้ามันห่อผ้าตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อขออีกรอบครับขออีกรอบ
ไป นี่นะนี่หม้ออะไรกัน อันนี้เนาะ